สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิมาถามเด็กๆว่าเออมาถามหนุ่มๆ เมื่อหยังพ่อสิถ่ายคลิปเฮ็ดงานเฮ็ดการ
สบายดีป่ะลุง
หมดแล้วหมดแล้วไปซะ เขาว่าสิไปขุดกบ วัยรุ่นว่าสิไปขุดกบไผสิมาน
ไม่ไปติด อืม
ไผพันธุ์ดีแน่ ฮะ บอย พันเห็นเลขตัวใดเมื่อคืน โอ้ย
คือเห็นลูก
ถือไม่เห็นหยังเด้นี่
มันหนูไม่จบหมด
สาม คืนนี่ตีสามเลยนะหนูเลย
เดี๋ยวห้องก็นอนนะ
ลูกมาตีสาม
เออ
ไม่ยังตีสาม
ก็แล้วว่าพันเลขตอนตีสามซะดอก
ลูกมานอนโต
เพลงไพ่จูเอ็นแอนอารมณ์
อันนี้คือ หมักถั่วดิน
บริคันหู
มันออกเลยหมักถั่วดินนี่
ย่าง
อืม แล้วเบี้ยหยังสะปูมันออกนี่เออผักแวน เบี้ยผักแวนออกก่อน
ตัวดินนะครับตัวดินบอก
ผักแวนออกก่อนเนาะ <laughs> เด่นเคยรู้ว่าเบี้ยหยังมันเลยผักแวน ไปแล้วแม่พาไปเลยคนไปอยู่
ย่าง มันก็โพดโพดแท้
สามหนุ่ม หดสวนหดหมักถั่วดินข้าวโพดมัน น้ำมืดบ่เฮ้ย
เบิดแต่เรา
น้ำบ่พอตลอดเนาะ น้ำเฮาบ่พออีกแล้วขนาดโซลาร์เซลล์สอง สองอัน น้ำยังบ่พอหดพี่น้องเอ้ย น้ำเฮามันบ่อยากแห้งปานใด อันนี้นะ ปลูกคู่มืออันหดคู่มือบ่อันหมักถั่วดินนี่ เออบ่คือมันเนาะ บ่ว่ามันติดแล้วเฮิงได้มัน อันนี้มันติดกับเฮิงคือกันบ่จักหรือหดคือเก่า
โพดกูมือมันเนี่ย
เป็นอาทิตย์เนาะ โดย โดยเป็นอาทิตย์จังหดอยู่ อันนี้สิเป็นผักบัว หอมบัวพี่น้องอันนี้ ยัง โดย
นี่อะไรกินอันนี้
บัวลูกหอมบัว
นี่อะไร
หมักถั่วดิน
อันนี้อะไร
หอมบัว
อะไรไหน
อันนี้กล้ายังเอ้ย ผักหอมบ่นี่นะ บ่ผู้สุโตหดนี่
อันนี้ ผม
เออหมองมักอื้อตัวนี้
อันนี้หมดแล้ว
โดย
มากับแมนมาแล้วก็ลงเนาะ
อะไรเนี่ย
หมักอื้อ มันโอ้หลาย
เล่มจังสิงาม
เออหลายอย่างเลยประมาณอาทิตย์หนึงก็เริ่มออกบัวนี่มันออกแล้วนี่ อันนี้สิเป็น
อ้าย
หมักทั่วหมักแตงบ่นี่ หมักทั่วหมักแตงพี่น้องตัวนี้ปลาตัว หลายอย่างเลยได้แต่ว่ามันยังบ่ทันออกเนาะ กำลังเริ่ม ถั่วหมักแตง ทางนี้สิเป็นข้าวโพดแต่ว่า ตัวนี้ยังบ่ได้ปลูก ปลูกแต่ให้เทิงก่อนให้ลุ่มนี่ยังบ่ได้ปลูก ลุงเพิ่นว่าสิปลูกคนละเทื่อเนาะ แบบว่าให้มันประมาณเพียงแอวจังสิปลูกอีก ข้าวโพดก็ยังบ่ทันออก ปลูกให้นี่ก่อนเนาะยังอีกให้หนึ่ง ให้ตัวนี้ขึ้นเพียงแอวจังปลูกใหม่ บามันใหญ่แล้วก็เปิดน้ำตาดลงมาใส่แล้วเนาะ
เออ
คักเลย สามหนุ่มหดสวน
หนูใหญ่บ่
อย่าไปลงทางนั้นลูก
ไปว่าเว้าเนี่ย ก้อนกลุ่มหนูใหญ่ บ่
ยังบ่มีตัวใดออกเลย
รอรุ่นฮะ
รอรุ่นประมาณอาทิตย์หนึ่ง จังสิเริ่มออก กับสามหนุ่มหดผัก หดสวน
เลือดออกแล้วมึง
มันอยากเปื้อนเฮ้ย อยากเล่นขี้ตม อยากเล่นขี้ตม ก็เลยเฮ็ดเอา
เอาแค่นี้ล่ะ แค่นี้ก็แม่นบ่นี่ ไอ้ล่าง แค่นี้ก็แม่นบ่นี่
อันนี้ยังบ่ได้ปลูกบ่ข้าวโพดบ่พอบ่
มันงอกนำบ่ทัน
เออ
มาทีนี้
มันก็ได้หาแถวเนาะ
นี่โน่เฮ็ดพริกเลยโน่ เบิ่งเปิดน้ำสิก่อนกันนะเบิ่ง เบิ่ง เปิดน้ำสิก่อนกันนะ
ตอนนี้มันเพื่อนออกมันบ่งาม แบบพอมันออกไปแล้ว
มันจังสิเห็นสีเขียว
มันก็ชื่นใจแน่ ตอนมันยัง ตรงคุณเนี่ย
ช่วงแล้วแล้ว
ไปละ
รอครับพ่อ
หน้าพออยู่ข้างหลัง
เอื้อยไปแล้วบ่จักไปแล้วแม่เมื่อ ค่อยก็ไปบ่ บ่บ่เชื่อหมอน้อยเด้อ
เอาอย่างแล้วมันเบิ่งอ่อนมันจ่อยเลย
โอ้มังฮงสู่ชีวิตพี่น้องเอ้ย บาดนี้แหละสิเป็นหมาก แบบว่าสิเป็นหมากกันดกเนาะช่วงพ้นน่ะเกือบบ่รอด บาดนี้หมดพ้นแล้วน่าสิเป็นหมากดกนี่ อันนี้หมากพุงตัวผู้บ่จักเอ้ย
บ่
ตัวเมียบ่ อืม บาดนี้ก็สิเป็นหมากแล้วบาดนี้ซ้ำสิเต็มอีกแล้วนี่
เอาคุ้ยงัวจะมาจุก
เอามาสิมาทางใด สิเข้าทางใด โอ้โหทางใดก็ปิดหมดเลย
มาละ
บ่มีทางเข้าแล้วคันเดียวงูควายมาจกนี่แสดงว่าแถวนี้มันก็มุนหมดแล้ว ผัก นี่ก็ลงเป็นน้ำโดยไปยังนะ
มา
นี่ผัก
เออพ่อก็สิไปอยู่ไปยัง
อยู่ข้างนอกไงอยู่ข้างนอก
ตกเด้อตกเด้อ
บ่เอาได้ยินแต่ตก
อ้าวว่าออกไปเลย
นี่ว่าสิไปคุดกบแน่ไปเท้า
บ้า
ไปกับเจ้าเอื้อยเลยเจ้าเอื้อยไป
บ้าเยอะ
ไปยัง
ไปไกลนี่นะประเทศ
เอาเอามามาบูจะกินแบบเนี้ยเอา เอา เบิ่งเอามาก่อนนะเบิ่ง เบิ่งเอาก่อนก่อนนะ เบิ่ง เดินเอามาก่อนนะเบิ่ง เฮ้ยเฮ้ย
ไปออกกำลังปิดประตู
ไปเด้อ ไปเยอะ เออนี่จะกี่แย่
มามาพ่อสิออกนี่
นี่จะแย่แต่กี่แย่ก่อนเนี่ย
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับเขยหล่าสบายดี